คุณเห็นอะไรปะนี่คือเครื่อง วัดลมยางล้อ แล้วพอล้อเนี่ยลมมันแปลกๆอ่ะมันกำลังบอกอะไรบางอย่างกับเราว่าเนี่ยล้อผมอะมันรั่วคือตรงนี้ โอ้โหทำไมมันมีกลิ่นไหม้วะ เนี่ยมันจิ้มเข้าไปอู้มันจะระเบิดใส่หน้าฉันไหมเนี่ยมันจิ้มเข้าไปมันจิ้มเข้าไปได้เลยเข้าใจปะกลิ่นเหม็นเลยอะ
หมดแล้วว่ะ
ชิบหายแล้วแบนเลยอะ
ศูนย์
ลมเราเหลือศูนย์แล้วเหรอครับ
เออดิ
ทุกคนครับ ตอนนี้ครับเราไม่ได้สร้างเรื่องเพื่อจะทำคอนเทนต์อะไรนะครับเราไม่ได้ขยันทำคอนเทนต์ขนาดนั้นนะครับ แต่ มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นเว้ย คุณเห็นอะไรปะนี่คือเครื่อง วัดลมยางล้อ แล้วพอล้อเนี่ยลมมันแปลกๆอ่ะมันกำลังบอกอะไรบางอย่างกับเราว่าเนี่ยล้อผมอะมันรั่ว ซึ่งผมไม่ได้อยู่ดีๆไปเปิดจุกให้มันลมมันออกนะเว้ยตอนแรกเรานึกว่าเครื่องมันเสียร้องทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ เราก็เลยลองไปจิ้มจิ้มยางดูปรากฏว่ายางแม่งแบบ จิ้มเข้าไปได้ ยางล้อมันจิ้มเข้าไปได้เว้ยแล้วเวลาเราขับรถอ่ะมันก็มีเสียงเอียดเอียดคือบอกก่อนนะผมไม่ได้เป็นคนเชี่ยวชาญเรื่องยางนะ ปิดก่อนแม่งหนวกหูมาก กดปิด เราไม่ได้เป็นคนเชี่ยวชาญเรื่องยางเว้ยแต่ว่า ตอนนี้เรากำลังพยายามจะไปเติมลมยางเพราะเราไม่รู้ว่ายางเรารั่วหรือเปล่าเอาเป็นว่าตอนนี้
เฮียสองอย่างนี่แหละ
เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เรากำลังจะไปเติมลมยางที่ปตท.บอกว่า
เออปตท
โอ้โหแม่งเลี้ยวทีแม่งโค้งได้ยินเสียงเอียดเลยกู
นี่รถกูใช่ไหม
โคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ยนั่นรถเราใช่ป่ะ
รถเราเนี่ยแหละ รถเราเนี่ยแหละได้ยินเสียงเอียดไหม
นี่จานดิสเบรกจะเสียเอาดิ
เหมือนดิสเบรกกำลังจะไปจิ้มกับยางเหี้ยโคตรน่ากลัวเลย นี่อาจจะเป็นไลฟ์สุดท้ายนะครับทุกคนปตท.อยู่ไหนวะ เราขับแล้วเรารู้สึกไงว่าเวลาล้อเรามันหายไปข้างหนึ่งเนี่ย
มันไม่เชิงหายถ้าหายได้มาคูณไปหมดไปแล้วมั้ง
คือตอนนี้มันไม่ขูด จากประสบการณ์นะตอนนี้มันไม่ขูดเว้ยแต่ว่าคนขับอย่างเราเนาะเราได้ยินเสียงเอี๊ยดตลอดเวลาเนาะ
ได้เสียงอึดอัดอึดอัดอึดอัดอะ
มันอึดอัดอึดอัดเหมือนอะไรสักอย่างอะไม่แน่น อันเนี้ย
เหมือนมีเสียงอะไรไม่รู้อ่ะไม่รู้มันไม่ใช่ว่าไม่นั่น
เค ยมีใครเป็นอารมณ์ประมาณนี้ไหมถ้าเราขับไปอีกนิดนึงยางล้อจะระเบิดไหม มีคนบอกว่าไม่น่าจะระเบิดครับถ้าไม่ร้อนเกินไปก็ถ้าระเบิดทุกคนก็เห็นในไลฟ์นี่แหละว่าแม่งระเบิด
หายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นตอนนี้นะครับเราก็มีคนในปตท.
ไปช่วยเขาแล้วจริง
เป็นสักขีพยาน มาครับโอ้โหนี่แว่นกูนี่ก็ฝ้าเลยนะเนี่ย นี่นะครับนี่ มันคือตรงนี้ โอ้โหทำไมมันมีกลิ่นไหม้วะ เนี่ยมันจิ้มเข้าไปอู้มันจะระเบิดใส่หน้าฉันไหมเนี่ยมันจิ้มเข้าไปมันจิ้มเข้าไปได้เลยเข้าใจปะ ประมาณเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราคงต้องจัดการไอ้เจ้านี่ก่อนเนาะนั่นนะครับ เฮ้ยกลิ่นเหม็นเลยว่ะเธอ
แม่ง
กลิ่นเหม็น
นี่ไง
กลิ่นเหม็นเลยอะ
หมดแล้วว่ะ
ชิบหายแล้วแบนเลยอะ
เหี้ยยางแตก
เหี้ยแล้วกูจะถึงบ้านไหมเนี่ย โอ้โหแบนตั้งแต่เลยอะ
แม่งยางแตกเนี่ยอารมณ์เนี้ยชัวร์เลยเหี้ยแล้วอยู่ตรงฝาท่ออีก
อ้าวแล้วทำไงดีวะแล้วเราเติมแล้วไงวิ่งไปก็คือโดนบดอยู่ดีป่าวะ
ไม่รู้ก็เติมก่อน
ชิบหายละเหม็นสุดๆ
ไอ้ที่ได้กลิ่นเนี่ยท่อหรือเปล่า
<laughs> ว่านี่มันกลิ่นล้อกูหรือกลิ่นท่อวะเนี่ย จิ้มเข้าไปครับจิ้มเข้าไปครับ
เติมได้ปะวะ
โอ้โห ถอยอีกนิดครับ ถอยอีกนิดเราทิ้งแฟมน้อยนะครับถ้าเป็นกลิ่นยางจะเหมือนยางไหม้ครับผมว่ามันก็ไม่ไหม้นะพี่ปิงปอง
โอ้โหศูนย์
ลมเราเหลือศูนย์แล้วเหรอครับ
ดิ
เคยเจอการนี้แล้วเป็นไงวะเดี๋ยวมันก็จะ
มัน
มันเปลี่ยน
แบนอีกเหรอ
นานไหมอะพี่ว่ามันจะรั่วอีก
อย่างเดียวเดี๋ยวมันจะฟีบลงใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องรีบวิ่งให้ถึงที่ใช่ไหม
ไม่แต่ถ้าเกิดว่าแกขับไปแบบเนี้ยยางแกมันจะเสียเพราะมันโดนบดอ่ะ
ฉันรู้แต่ทำอะไรได้ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้เนี่ยเนาะรีบไปปะยางด่วนเลยยางอะไหล่ใช้แม่แรงถอดออกมาพี่เอาละครับ นี่ไม่ได้เป็นการขายยางนะครับ ทุกคนกำลังโทษผมอยู่นะฮะว่าผมใส่อีจุกนี่นะไม่แน่นนะ
ใช่ไหมมีเสียงปะ
ใจเย็นเลยมันอาจจะแบบตะปูบดหรืออะไรก็ได้ครับตะปู
เนี่ยมันมีเสียงอยู่
เจ็ดมึง
อะไร
กูว่าอันนี้แน่เลยเนี่ย
อ๋อนี่
ยางมัน
มีเสียงพูดอ่ะ มีเสียงพูด
ก็เป็นก็บอกเป็นสองข้างเนี่ย
จริงด้วยอ่ะ จริงด้วยแอน
เป็นสองข้างนี้
เป็นแค่สองข้างนี้
เอาแหละเข้าศูนย์ด่วนเลย
เป็นไรวะ เราว่าขอยืมจุกยางเขาไหม
คือมันไม่เกี่ยวหรอก
เออว่ะ
โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะลองผจญภัยกันต่อแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟัง
รถไฟอะไรวะ
ขอบคุณมากๆนะฮะ วันนี้จะมาบอกวิธีติดตั้งเจ้าตัววัดลมยาง TPMS ของ Xiaomi 70mai กันนะครับว่ามันใช้ได้ง่ายขนาดไหน ก็หลังจากที่เรามีประสบการณ์นะครับที่ยางแตกไปแล้วแตกไหม
ถือไว้
ยางไม่แตกนี่แค่ยางรั่วนะครับแค่ยางรั่วนะครับ
ยางมันเสื่อม ไม่รั่วไม่รั่วเรียกว่ายางเสื่อมแล้วครับ จุกมันแตก
70mai TPMS ก็เป็นตัววัดลมยางนะครับที่ตรงนี้มันเป็นโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็แสดงผลหน้าจอได้แล้วก็บอกลมยางได้นะครับว่าอ่อนไหมอ่อนเกินไปไหมล้อรถมีปัญหาไหมอ่ะเนี่ยคือเราก็มาแกะกล่องให้ดูนะครับในกล่องเนี่ยที่มันมีมันก็จะมีประมาณนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์นะครับวัดลมยางแต่ละล้อมีอยู่4ล้อนะครับซึ่งปกติในกล่องเนี่ยก็จะมีมาให้นะครับ L คือ left left คือทางซ้าย F คือ front เนาะ left front ไอ้ตรงเนี้ยไอ้จุกอันนี้นะครับเราจะติดเป็นข้างหน้าทางซ้ายมือโอเคไหมข้างหน้าทางซ้ายมือในขณะที่พวกนี้ RF right front นะครับก็จะเป็นข้างหน้าทางขวามือและอันนี้นะครับ left rear rear คือข้างหลังนะครับก็คือข้างหลังซ้ายแล้วก็อันนี้ก็คือข้างหลังขวาอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยก็ให้จะมาประมาณนี้นะครับซึ่งในแต่ละตัวไอ้พวกนี้เราจะใช้ฉันจะใส่เข้าไปทำไมในแต่ละตัวตรงนี้นะครับเวลาที่เราหมุนออกมาเนี่ยข้างในมันจะมีฐานเหมือนฐานนาฬิกาอยู่เราหมุนได้ไหมตอนนี้
มันต้องใช้ไอ้นี่หมุนมั้ง
ถ้าเราจะหมุนนะครับเปลี่ยนฐานแต่บอกไว้ก่อนว่าจริงๆอ่ะปกติในกล่องอ่ะเขาไอตัวพวกนี้ที่เขาให้มามันมีฐานให้เราอยู่แล้วนะครับซึ่งไอตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเอามาใช้กับคู่มือตรงนี้ได้นะครับแล้วก็หมุนพอเราหมุนออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยข้างในนะครับเราก็จะเห็นเป็นเจ้าตัวฐานที่มันติดอยู่1อันนี่ไงพอเราหมุนเสร็จปุ๊บ ข้างในก็จะมีฐานเหมือนฐานนาฬิกาอยู่1ก้อน ประมาณนี้ถ้าเกิดอนาคตเนี่ยไอ้ฐานเนี่ยมันหมดหรือเสื่อม ก็หมุนใช้วิธีนี้หมุนออกมาได้แต่โดยทั่วๆไปก็มีฐานมาให้อยู่แล้วแล้วก็เท่าที่ขายมาไม่เคยเห็นว่ามันมีตัวไหนที่แกะออกมาแล้วฐานมันใช้ไม่ได้เนี่ยเราก็ใช้ไอ้เจ้าเนี่ยหมุนเข้าไปให้แน่นเหมือนเดิม โอเคประมาณนี้นี่ก็คือ1ข้างแต่ละข้างข้างในก็จะมีฐานมาให้อยู่แล้วไม่ต้องซื้อเพิ่มนอกจากมีเซ็นเซอร์มาให้4อันเนี่ยมันก็จะมีไอ้ตัวนี้เอาไว้ไขใช่ป่ะแล้วมันก็จะมีอันนี้
ยางเขาให้มาเผื่อแล้วก็มีน็อต
มียางให้มาเผื่อเข้าใจคำว่าเผื่อไหมคือจริงๆยางมันคือยางตรง
ในนี้มันมียางข้างในมันมี
มันคือยางตรงไหนอะ มันมียางข้างในของมันอยู่แล้วถูกไหม
ข้างในตรงเมื่อกี้ที่เปิดฝาเมื่อกี้มันมียางล็อกอยู่
ข้างในมียางที่เปิดฝาเอาเป็นว่าสรุปอะไอ้พวกนี้ไม่ได้ใช้นะครับเก็บเข้าไปได้เลยสรุปจริงๆเราใช้แค่นี้โอเคไหมเซ็นเซอร์4อันไอ้นี่4อันแล้วก็ไอ้นี่วิธีก็คือเราหมุนไอ้นี่ออกมา หมุนมันออกมา โดยทั่วไปล้อรถก็จะแค่นี้ เก็บอันนี้ไว้นะครับเก็บอันนี้ไว้อันนี้คือ ล้อซ้ายข้างหน้า ซ้ายคืออะไรครับซ้ายคือ left ข้างหน้าคืออะไรครับ front นี่นะครับ left front LF โอเคไหมครับแต่ละตัวจะมี serial ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องใส่ให้ถูกต้องไม่งั้นจะวัดค่าผิดนะครับเอาอันนี้ใส่เข้าไปก่อนเป็นแหวนรองไว้รองให้มัน ให้ตัวที่เราไขไปอ่ะมันแน่น อ่ะใส่เข้าไป left front ใช่ไหมอ่ะหมุนนี่เข้าไปจังหวะที่เราใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลมมันพุ่งออกมานะครับมันจะมีเสียงฟู่อันนี้เราหมุนข้างหน้าเสร็จใช่ไหมเราก็เอาไอ้ตัวนี้หมุนข้างในหมุนข้างในให้มันล็อกกับข้างหน้าอ่ะถูกต้องเสร็จ
ไอ้อย่าเพิ่งหยุด
อันนี้ก็ถือได้ว่าเสร็จแล้วหนึ่งข้างทริคก็คือต้องใส่ e นี่เข้าไปลึกๆก่อนแล้วค่อยหมุนออกมา ถ้าใส่ไม่ลึกมันก็จะมีเสียงลมออกมาถูกไหมไปสิลูกหมุนเข้าไปด้านไหนหมุนเข้าไปด้านนี้ โอเคหลังจากที่เราติดตั้งไอ้เจ้าตัววัดลมยางเสร็จเรียบร้อยนะครับไอ้ตัวเนี้ยโดยทั่วๆไปมันจะทำงานเปิดจอมันเองเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาออกมาจากกล่องใหม่ๆเนี่ยหน้าจอมันจะยังไม่มีแบตเตอรี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาสาย USB ในกล่องนะครับมาเสียบนะครับซึ่งจริงๆแล้วสายเนี่ยจริงๆจะใช้จากในกล่องก็ได้จะเป็นสายเส้นสั้นๆหรือว่าถ้าเกิดคุณมีกล้องติดรถยนต์นะครับหรือสายชาร์จมือถืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งหัวมันถ้าหัวมันเป็นแบบไมโคร USB อยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาหัวตรงนี้มาใช้ได้เลยนะครับหน้าที่ของเราก็คือเอาไอ้เจ้าหัวตัวนี้นะครับมาใส่กับตัวช่องด้านข้างเห็นไหมครับมันจะมีอยู่ช่องเดียวนะครับด้านข้างพอเราเสียบเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีสถานะโชว์ขึ้นมาประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยงเราอาจจะต้องต่อสายให้ไฟมันขึ้นมาก่อนนะครับพอไฟมันขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้มันมีแบตเตอรี่บ้างหลังจากนั้นเนี่ยพอมันเริ่มมีแบตเตอรี่แล้วนะครับเราถึงลองให้มันใช้แบบโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันต้องกระตุ้นนานไหมพอดีตัวนี้เราติดไปหลายเดือนแล้วแล้วเราไม่ได้เอามาใช้นะครับผมลองถอดปลั๊กดูลองถอดปลั๊กดูนะครับลองถอดปลั๊กดูก็จะเห็นได้ว่า สถานะแบตเตอรี่อ่ะมันก็ยังวิ่งอยู่เพราะว่า
มีแสง
เวลาที่เราถอดอ่ะมันก็จะกลับกลายเป็นโซลาร์เซลล์ก็จะกลายเป็นรูปพระอาทิตย์เห็นไหม พอเป็นรูปพระอาทิตย์ก็คือเราก็ทิ้งแบบนี้ไว้ได้เลยนะครับแล้วค่าต่างๆที่มันแสดงผลเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเข้าใจว่า มันวัดผลได้จริงๆแต่ว่าค่า 2.0 พวกนี้รุ่นนี้อาจจะเรียกว่าเป็นข้อสังเกตแล้วกันเนาะว่าการวัดผลเนี่ยจะแสดงผลได้แค่บาร์ไม่ใช่ PSI นะครับบาร์เนี่ยเห็นไหม BAR บาร์นะครับเปลี่ยนเป็น PSI ไม่ได้เพราะนั้นปกติเราจะคุ้นเคยกับ 32 33 ลมยางอะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้มันจะเป็น 2.0 2.1 2.2 ซึ่งค่าต่างๆตรงนี้เราอาจจะต้องดูข้างประตูรถนะครับมันก็จะมีหน่วยเปลี่ยนแปลงวัดว่ากี่บาร์เท่ากับกี่ PSI ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ใส่ไว้แล้วนะครับตามที่คุณเห็นตามรูปนะครับคุณลองเทียบดูนะครับว่า ลมยางเท่านี้ใช้เท่าไหร่หรือว่าดูจากตรงรถก็ได้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้วิธีติดตั้งมันไม่ได้มีอะไรมันก็มีแค่กาว 3M ตรงนี้ที่คุณสามารถที่จะลอกออกแล้วคุณก็จะแปะไว้เลยตรงไหนก็ได้ของรถยนต์นะครับเราจะให้ทุกคนดูว่าตรงนี้เห็นไหมครับ ติดไว้ ตรงไหนก็ได้ให้มันโดนแสงมันจะได้มีการชาร์จนะครับตรงไหนก็ได้ให้มันโดนแสงมันจะได้มีการชาร์จโอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ 2.0 ถือว่าลมยางอ่อนและสำหรับของรถยนต์ของผมเพราะว่าปกติมันจะประมาณ 2.3 บาร์นะครับทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับพอมีตัวเลขขึ้นมาเสร็จแล้วหลายๆคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วจะ connect กับตัวมือถืออย่างไรคืออย่างนี้ครับ มีหลายๆคนนะครับไม่เข้าใจวิธีการ ตั้งค่านะครับวิธีการ add นะครับแล้วก็มีหลายคนสงสัยมากเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยทุกคนให้โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อ 70mai เข้ามาก่อนนะครับพอเราโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อ 70mai ขึ้นมานะครับโดยทั่วไปก็จะให้ล็อกอิน Facebook อย่างเงี้ยนะครับคุณก็ต้องมีถ้ามี Facebook ก็ล็อกอิน Facebook ถ้าไม่มีก็กด Sign up แล้วก็ล็อกอินผ่านอีเมลเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับแอปพลิเคชัน 70mai โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับพอเราโหลดแล้วนะครับสมัครสมาชิก Sign up เรียบร้อยนะครับเรากด Add device ขึ้นไปนะครับ Add device เสร็จปุ๊บเนี่ย TPMS ของเราเจ้าตัววัดลมยางรุ่นนี้จะชื่อ Monitoring System Lite นะครับ System Lite กดที่ปุ่มนี้นะครับแล้วก็บอกว่า make sure Bluetooth is enabled on your mobile phone หมายถึงว่าให้มั่นใจนะว่า Bluetooth ของโทรศัพท์มือถือเนี่ยเปิดอยู่นะครับ Bluetooth เปิดยังไงกดเลื่อนลงมานะครับแล้วก็กดเปิด Bluetooth Bluetooth อยู่ไหน
บลูทูธหน้าแรก
Bluetooth อยู่ไหน Bluetooth อยู่นี่นะครับกดเปิด Bluetooth เสร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลาย ๆ คนจะพลาดนะครับพอเรากดเปิดบลูทูธหลาย ๆ คนจะรีบกดจับคู่ ถ้าเรากดจับคู่ตรงนี้เนี่ยมันจะ sync หากันไม่เจอ ซึ่งเป็นเรื่องแปลกมากแต่จริงครับ เพราะฉะนั้นเราเปิดบลูทูธเสร็จปุ๊บ แต่ตรงนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เรากดเรียบร้อยไปนะครับ กดเปิดบลูทูธกด next ไปนะครับ แล้วกด search again นะครับ กด search again ให้เข้าหน้านี้นะครับ แล้วกด search again เท่านั้น โดยผ่านตรงนี้นะครับ เจ้าบลูทูธของมือถือจะไปหาอุปกรณ์ตรงนี้เอง นึกออกไหม แต่ตะกี้มันจะเป็นระบบ Android หา แต่สิ่งที่เราต้องการให้มันเจอกันและ connect กันง่ายคือให้แอปพลิเคชันหา โอเคไหม ใช้แอปหาไม่ใช่ให้มือถือหานะ พอเราได้เสร็จปุ๊บ เรากด connect เนี่ยมันก็ loading นะครับ เขาจะบอกว่า waiting for authorization ตรงนี้มีหลายคนไม่เข้าใจ แล้วก็ปล่อยให้ตรงนี้มันถึง 60 วินาที แล้วเชื่อมต่อไม่ได้ ประเด็นคือมันพูดภาษาอังกฤษว่า when you hear click from the tire pressure receiver and see flashing Bluetooth flashing Bluetooth นะครับเราสังเกตได้ว่าตรงนี้มีรูปบลูทูธกระพริบ เห็นไหม ตรงนี้มีรูปบลูทูธกระพริบ แล้วเราได้ยินเสียงปี๊บแล้ว อันนี้เป็นอะไรที่บ่งบอกว่ามันพร้อมที่จะ connect แล้ว เพียงแต่ให้เรากดปุ่มนี้ ปุ่ม power นะครับ กดปุ่ม power ถ้าเรากดไม่ทัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นแบบนี้ครับ
ไปแล้ว
Security authorization for the tire pressure receiver time out time out ก็คือหมดเวลาแล้วที่เขาจะรอ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกดใหม่ มีหลาย ๆ คนที่ซื้อไปแล้วไม่เข้าใจ กดแล้วกดอีกแล้วบอกว่าบลูทูธเสียบลูทูธเสีย คืออาจจะผิดตั้งแต่ขั้นตอนที่ว่าเราเปิดบลูทูธใช่ไหม เอาใหม่นะทำใหม่นะ ขั้นตอนตอนแรกอาจจะผิดตรงที่ว่า คุณเปิดบลูทูธแล้วคุณไป pair ด้วยอุปกรณ์บลูทูธของคุณตรงนี้เนี่ยคุณ pair ตรงนี้คุณผิดแล้วนะครับ หากันไม่เจอแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือ คุณเปิดบลูทูธเสร็จปุ๊บ คุณกด next ฟังดีๆนะครับ เปิดบลูทูธกด next กด next แล้วให้หน้าจอ 70mai เนี่ยบลูทูธหาอุปกรณ์ของเขาเอง แบบนี้แล้วคุณกดเข้าไปแบบนี้ถึงจะหาเจอแล้วถูกต้องนะครับ แล้วพอตรงนี้มันขึ้นตรงนี้มีเสียงปี๊บแล้วไฟบลูทูธกระพริบแบบนี้ครับ กดปุ่มด้านข้างนะครับ กดปุ่มด้านข้าง กดหนึ่งครั้ง พอเรากดเสร็จเรียบร้อยบลูทูธตรงนี้นะครับ ก็รูปบลูทูธหายไป แล้วก็รูปตรงนี้มันเขียนว่า just a sec just a sec คือรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งหน้าจอตรงนี้ จะแสดงผลค่าต่างๆ ขึ้นมาเหมือนที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับ ก็แปลว่าตอนนี้เรา sync บลูทูธกันสำเร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แปลว่าค่าต่างๆ สามารถที่จะแสดงผลจากหน้าจอตรงนี้ขึ้นมาในโทรศัพท์มือถือได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้การตั้งค่านะครับก็สำคัญมากนะครับ การตั้งค่าของตัวนี้เราต้องตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ เรากดที่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ กดจุด 3 จุดตรงนี้นะครับ จะมีการตั้งค่าอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ คือเท่านี้ 3 4 5 มีเท่านี้นะครับ tire pressure setting นะครับ คือเซตความดันลมยางนะครับ กดเข้าไปที่เมนูแรกนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีบอกอยู่นะครับ อันนี้เป็นหน่วยมาตรฐานในการแปลงค่าเหมือนเซนติเมตรเป็นเมตรอย่างเงี้ยครับเขาจะบอกว่า 1 บาร์เท่ากับเท่าไหร่ 14.5 psi ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาพูดง่ายๆเลยคือค่าตรงนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงจากบาร์เป็น psi ได้นะครับแม้ว่าจะดูเหมือนจะเปลี่ยนได้แต่มันเปลี่ยนไม่ได้นะครับแล้วสิ่งที่เราต้องตั้งนะครับเราต้องตั้งตรงนี้ครับ Standard Tire Pressure of Front Wheel คือข้างหน้าล้อหน้าของเราเนี่ยใช้เป็นค่าเท่าไหร่นะครับก็ดูจากตรงประตูด้านข้างคนขับนะครับค่าด้านหลังนะครับ rear wheel ก็คือล้อหลังใช้ค่าเท่าไหร่นะครับแล้วเขาก็จะคำนวณเข้ามาให้เองเช่นเราตั้งค่าของรถผมเนี่ย Jazz นะครับ 2.3 บาร์ปุ๊บนะครับตรงนี้จะคำนวณได้เองเลยว่าถ้าต่ำกว่า 1.7 บาร์เจ้าตัวนี้จะร้องเตือนนะครับหมายถึงถ้าลมยางอ่อนจะร้องเตือนลมยางอ่อนแบบผิดปกติเลยนะครับถ้าตรงนี้สมมุติผมตั้งไว้สูงๆสมมุติเป็นรถตู้สมมุติผมตั้งไว้ 3.0 ที่ต่างว่า 3.0 ตรงนี้เห็นไหมครับ มันกลายเป็น 2.2 ตรงนี้ร้องทันทีเลยเพราะถือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจริงๆเนี่ยถ้าล้อลมเราล้อลมยางเรามันเยอะเกินไปนะครับตรงนี้ก็จะเตือนเห็นไหมครับแต่พอดีจริงๆแล้วเราเป็นแค่รถเก๋งธรรมดานะครับเราใช้ที่ 2.2 นะครับเราก็ตั้งไว้ที่ 2.2 ปุ๊บเห็นไหมครับสัญญาณมันก็จะเงียบแต่ที่ทุกคนได้ยินได้ฟังเสียงปี๊บๆนั่นน่ะมันจะเป็นเสียงแบบว่าถ้าล้อแบบเราเซตนะครับลมยางของเราเนี่ยถูกต้องเวลาที่ลมยางอ่อนมันจะร้องแบบเมื่อสักครู่นะครับแล้วมันก็จะเงียบไปเมื่อไหร่ที่ลมยางปกติหรือเราไปกดปุ่ม power ให้มันเงียบโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเราตั้งแค่ข้างหน้ากับข้างหลังให้ตรงกับที่รถเราใช้นะครับ2อันล่างเนี่ยระบบจะคำนวณให้เองอัตโนมัติโอเคนะครับแล้วก็ tire temperature setting นะครับจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิองศานะครับองศาของล้อรถนะครับว่าจะให้เกินกี่องศาเซลเซียสแล้วให้เตือนนะครับซึ่งค่าพื้นฐานจะอยู่ที่ 70 องศาเซลเซียสนะครับเราสามารถที่จะปรับให้มันน้อยลงหรือว่ามากขึ้นก็ได้นะครับก็แล้วแต่ค่าพื้นฐานเท่าที่ผมทราบน่าจะเป็นที่ 70 องศานะครับเราลองสังเกตดูดีๆเราอาจจะเห็นว่าล้อรถบางล้อเนี่ย อุณหภูมินะครับอุณหภูมิคือตัวเลขด้านข้างนะครับมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับมันอาจจะไม่เท่ากันหรืออาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับอย่างเงี้ยล้อขวาอยู่ที่40ล้อซ้ายอยู่ที่41 36 35เนื่องจากว่ามันจะ มีความรู้อยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าล้อข้างไหนก็ตามที่รับน้ำหนักเยอะเช่นสมมุติว่าเราเป็นรถที่มีคนขับคนเดียวนะครับแล้วคนขับคนเดียวก็จะนั่งอยู่ที่มุมขวานะครับมุมขวาด้านหน้าล้อนั้นน่ะก็จะมีอุณหภูมิเยอะมากนะครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดสมมติว่าเรานั่งรถ3คนสมมุติว่าแฟนผมนั่งทางด้านขวามือผมนั่งซ้ายมือแล้วก็ลูกสาวผมนั่งอยู่ที่ก็ซ้ายมือเหมือนกันนั่งซ้อนกันมุมตรงนี้นะครับองศาก็อาจจะเยอะกว่าปกตินะครับอาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะอยู่ที่การวางตำแหน่งของอุปกรณ์ช่วงล่างในรถก็ได้ซึ่งทำให้เกิดความร้อนมากขึ้นซึ่งรถแต่ละคันไม่เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าความรู้เบื้องต้นอาจจะประมาณนี้นะครับทีนี้กลับมาที่ by sensor นะครับ by sensor แปลว่าอะไร by sensor แปลว่า เซนเซอร์บางตัวเนี่ยสมมุติในอนาคตนะครับเซนเซอร์หาย หายหรือชำรุดเราสามารถที่จะจับคู่เซ็นเซอร์ตัวใหม่ได้พูดประมาณนี้นะครับแต่โดยทั่วๆไปเจ้าตัวนี้ TPMS เนี่ยจะจับคู่มาให้เรียบร้อยแล้วกับเจ้าตัวเซ็นเซอร์ทุกตัวเลยในกล่องโดยที่เราไม่ต้องมาตั้งค่าใหม่นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เมนูนี้เราจะไม่ได้ใช้เลยยกเว้นเซ็นเซอร์เราหายหรือชำรุดในอนาคตนะครับซึ่งมันมีอะไหล่ขายนะครับมีอะไหล่ขายแต่ผมไม่แน่ใจว่าผู้ขายทุกคนอาจจะมีไหมแต่สำหรับบริษัทผมเนี่ยติดต่อกับทาง 70mai โดยตรงเขาบอกว่ามีอะไหล่ขายเช่นเดียวกันนะครับอะไหล่ตัวหนึ่งจะอยู่ประมาณ450 บาทได้นะครับถ้าเกิดใครหายก็ลองทักกันเข้ามาดูนะครับประมาณนี้แต่ตรงนี้ผมมั่นใจว่าปกติมันไม่ได้หายกันง่ายๆหรอกเพราะว่าคนใช้ TPMS นับคันรถได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ปกติมันไม่แบบไปนั่งดูหรอกว่ามึงใช้ยี่ห้อเดียวกับกูหรือเปล่าแล้วก็ไปนั่งไขนะครับมันเสียเวลานะครับตรงเมื่อกี้เราเรียบร้อยไปแล้วต่อไป Screen Luminance จะเป็นเรื่องของความสว่างของหน้าจอตรงนี้นะครับ Standard คือเป็นแบบนี้นะครับ Too Bright นี่คือสว่างขึ้นเห็นไหมครับนี่คือ Too Bright คือให้มันสว่างสว่างหรือเราอยากได้แค่ Standard นะครับก็แล้วแต่ผมลองตั้งเป็น Too Bright ดูแล้วกันนะครับให้มันสว่างนะครับแล้วก็จะเป็น Vibration Awakening Sensibility นะครับ Vibration คือเรื่องของความสั่นสะเทือน Awakening แปลว่าตื่นขึ้นนะครับเอาเป็นว่ามันคือระบบที่ทำให้เจ้าจอตัวนี้เปิดขึ้นมาอัตโนมัติเมื่อรับแรงสั่นสะเทือนหรือเวลาที่ล้อเริ่มหมุนนั่นเองนะครับตรงนี้จะเป็น Standard นะครับเราสามารถที่จะทำให้มัน sensible sensible ก็คือ ให้มันเปิดเร็วขึ้นนะครับไม่ว่าจะแค่ขึ้นมานั่งรถก็เปิดจอแล้วนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่จะตั้งเป็น sensible ก็ได้นะครับแต่ตั้งเป็น standard ดีกว่าถ้าเกิดคุณตั้ง sensible เนี่ยสูงเกินไปบางทีเราไม่ได้ขับรถไงแต่เราแค่เข้ามาหยิบของอย่างเงี้ยหน้าจอเปิดแล้วกินแบตเตอรี่ไปแล้ว TPMS แบตหมดก็ไม่ work ครับตั้งแค่ standard ก็พอต่อไป learning mode learning mode เนี่ยไม่ได้เหมาะกับการใช้งานของผู้ใช้งานทั่วๆไปนะครับเป็นการใช้งานที่เหมาะสำหรับการที่เราทำเซนเซอร์ ID เนี่ย ชื่อ ID มันหายหรือเลือนไปแล้วเราจำไม่ได้นะครับว่า ID เนี่ยมันคือ ID อะไรนะครับมันดูเป็นอะไรที่มันต้องใช้ช่างนะครับแล้วก็มีเครื่องมือในการสูบลมปล่อยลมนะครับมากมายฉะนั้น เมนูนี้นะครับไม่แนะนำให้นั่งมาเล่นนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เล่นที่คุณต้องใช้ก็คือด้านบนนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการตั้งค่าของ 70mai นะครับ หมดแล้วครับ
ที่คุณต้องไปยุ่งอะไร
ต่อไป เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในนี้บอกอะไรบ้างอย่างตรงเนี้ยที่มันเป็นรูปพระอาทิตย์อ่ะคือมันเป็นการชาร์จแบบโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ที่มันวิ่งวิ่งอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดเราเอาไอ้อันเนี้ยมาหลบมุมเนี่ยหรือว่าตรงไหนก็ได้ที่ไม่เห็นแสงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวแสงเนี่ยไอ้ตรงพระอาทิตย์เนี่ยมันก็จะหายไปก็คือจะไม่มีการชาร์จนั่นเองเห็นปะ ไม่มีการชาร์จแล้วเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครอยากจะให้มันชาร์จอัตโนมัติตลอดเวลาเนี่ย ก็แกะอีเนี่ยแล้วก็ไปแปะ อยู่ตรงไหนก็ได้ที่มันน่าจะชาร์จอะปกติอะโอเคครับนั่นก็คือวิธีง่ายๆนะครับของการที่เราเซตค่าของเจ้าตัว 70mai TPMS นะครับของเจ้า Xiaomi นะครับก็ ถ้าใครสนใจนะครับสามารถที่จะทักทายนะครับมาใน Comment นะครับหรือในช่องทางการติดต่อด้านล่างได้นะครับก็จะมีทีมงานแอดมินนะครับคอยตอบคำถามให้นะครับแล้วก็สินค้าของเรานะครับที่นำเข้าโดยบริษัท Groove On นะครับรับประกันอยู่ที่ 1 ปีนะครับแต่ว่ามีสินค้ามากมายที่อาจจะเหมือนกันนะครับแต่ว่านำเข้าโดยบริษัทอื่น หรือหิ้วหรือเป็นประกันร้านนะครับก็ระวังนิดหนึ่งแล้วกันนะครับก็ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ เจจากเพจ Groovygang สวัสดีครับ